อืม เก็บปีกล้วยมา เอามายำกับบักม่วง ใส่กุ้งสดด้วย ยำแค่นี้ก็พอเนาะ ไว้กินเล่นๆก็ได้ กินกับข้าวกับแกล้มได้หมดแหละ เห็นปีกล้วยมันสุดอยู่เนาะ หลายวันแล้วว่าจะตัดไม่ได้ตัดดูดิ เหลือน้อยนึงแล้วเนี่ย มันไม่กินเผ็ดเนี่ย พริกแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้ว สี่เม็ดนี่ก็โหยเผ็ด แต่ชอบเปรี้ยว จริงๆไม่น่าเรียกว่ายำปีกล้วย ต้องเรียกว่ายำมะม่วงใส่ปีกล้วย แต่ถ้าเรียกว่ายำปีกล้วย ต้อง ต้องใส่ปีกล้วยเยอะๆ แต่เนี้ยมะม่วงเยอะกว่า น่าจะสองลูกพอ เออ พรเก็บทำไมทั้งสามลูกนี้ไม่เข้าใจ เออ เดี๋ยวเยอะเกินสองลูกก็ได้เป็นกะละมังแล้ว ลูกมันใหญ่ เนาะ กุ้งใส่น้อยๆ เดี๋ยวกะใส่หมูบดสักนิดนึงด้วย กุ้งสักห้าตัวพอ ไม่เน้น ไม่เน้นกุ้ง ไม่เน้นโปรตีน อยากกินเปรี้ยวๆ แล้วก็มันๆด้วยปีกล้วยเนาะ เพิ่มพลังงาน เติมความสดชื่นเนาะ เดี๋ยวพรขอตัวปอกมะม่วงปอกปีกล้วยไปแช่น้ำเกลือก่อน เดี๋ยวต้องปีกล้วยเนี่ยเราหั่นและเราต้องใส่ในน้ำเกลือเลย ไม่งั้นเดี๋ยวปีกล้วยมันจะดำ แล้วก็หยดน้ำมะนาวหรือน้ำส้มสายชูไปหน่อยนึงในในปีกล้วยอ่ะ ปีกล้วยจะได้ขาวสวยน่ากินเนาะ ซอยบางๆ แล้วก็แช่ในน้ำเกลือ ในน้ำเกลือก็หยดน้ำมะนาวไปสักหยดสองหยดเนาะ นี่นะคะ ปีกล้วยหั่นเรียบร้อยแล้ว แช่ด้วยน้ำเกลือแล้วก็มะนาวเนาะ มะม่วงก็ซอยเรียบร้อย หอมแดง พริกขี้หนู อันนี้ผักเอาไว้เป็นกินเป็นเครื่องเคียงเนาะ ใบชะพลู ผักอีตู่ดอกอัญชันผักเยอะ แต่ว่ามันไม่ไหว กินแต่ผักทุกวันนะ จะเป็นผักแล้วเนี่ย ปรากฏว่ามะม่วงเหลือค่ะ ใช้ไปแค่ลูกเดียวอ่ะ มันเยอะแล้วอ่ะ ปีกล้วยมันหน่อยเดียวเอง เนาะ มันเยอะเกินไป ก็ต้องเว้นเอาไว้แหละ ไว้ทำน้ำปลาหวานก็ได้เนาะ เก็บมาแล้วอ่ะ ลืม ว่าลูกมันใหญ่ ลูกเดียวก็เหลือเฟือแล้ว เก็บมาทำไมมากมายก็ไม่รู้ ลืมจริงๆ ว่าปีกล้วยปีเดียวแล้วมันปีเล็ก เพราะว่ามันสุดมาหลายวันแล้วไง มันต้อง มันก็ออกไปทุกวันทุกวันมันก็เหลือน้อยเดียว แต่ก็ไม่ ไม่ ไม่น้อยเท่าไหร่นะ ก็โอเคอยู่ แค่นี้ก็กินไม่หมดแล้ว อันนี้คือกุ้งกับหมูที่รวนเอาไว้สำหรับใส่เนาะ เพิ่มโปรตีนนิดนึง เดี๋ยวเรามาทำมาปรุงเลย แค่ใส่ น้ำยำ ปรุงน้ำยำก่อนแป๊บนึง เสร็จแล้วนะคะยำปีกล้วยมะม่วงใส่ หมูสับแล้วก็กุ้งสดแนมด้วยผักสดข้างบ้าน โอ้ยรสชาติจัดจ้าน ตอนแรกว่าใส่พริกแค่สี่เม็ด แล้วทำไปทำมาสีไม่สวยก็เลยใส่พริกป่นลงไปด้วย ทีนี้ได้แดงเผ็ดมาก แต่ก็อร่อย เปรี้ยวหวานกำลังดี พรปรุงด้วยน้ำปลาแล้วก็ น้ำตาลมะพร้าวเนาะ ใส่ผงปรุงรสนิดนึง อร่อยเขาบอกว่าอร่อยมาก มาค่ะ ทุกคนมาทานด้วยกันค่ะ มาเลยมาเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วมานะคะ